สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอ ยันมาขนาด 72 แรงม้าครับผม 72 แรงพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผม คันนี้เป็น EF 725T ครับผมขนาด 72 แรงม้าครับเครื่อง4สูบครับผม ระบบเกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์ครับผมเกียร์เป็น synchro shuttle ครับ สภาพงามๆครับผมสวยๆ พร้อมใส่ยางหน้าหลังใส่กันดนๆครับผมยางหน้านี่ก็ ประมาณ 60% ยางหลังนี่ก็ถือว่ายังงามๆอยู่ครับประมาณ 70% ได้ครับ รถบ่มีหัวซึมครับใส่งานได้ปกติระบบ 4 wheel ใส่งานปกติครับผม มื้อนี้เอามาทดสอบการทำงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม ปากใบมีดนี่ก็ยังงามๆอยู่นะครับผม ปากใบมีดยังงามๆอยู่สีสันนี่ก็ ยังเหลืออยู่ครับ แต่บ่ค่อยได้ดันปานใด ฝากระโปรงนี่งามอยู่ครับ หลังคานี่มีแตกนิดนึง มีแตกนิดนึงครับแต่กับพ่อกันแดดกันฝนให้ได้อยู่ครับผม ยางนี่งามทั้งสี่เส้น รถบ่มีหัวบ่มีซึมครับ เครื่องนี่เป็นเครื่องเดิมๆครับผม เบิ่งท้ายกันครับผม PTO นี่บ่เคยใช้งานครับผมแถบบ่เคยใช้งาน คิดว่าบ่เคยเลยล่ะครับนี่ถึงใส่ก็น่าจะใช้งานหน่อยครับ เกียร์บ่หลุดบ่ดังครับผมสภาพพร้อมใส่ สวยๆครับผมมีอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานหลังนี่เป็นผาน7ใบ26ครับผม ผาน7ใบ26โค้งงามใบงามครับผมใบงามทั้งใบทุกใบครับผม ครับใบนี่ก็ถือว่างาม ใบแรกมันสิมีห้อยเสื่อมแน่นิดนึงหมองนี้ครับ นิดนึงอย่างอื่นเนี่ยโอเค ปกติ สวยเลยครับ คันนี้แบตอาจจะอ่อนแน่ครับผมยังบ่ทันได้ทราบบอสนี่หุ้มให้ไหมครับ เบาะหุ้มให้ไหม นี่ดาบหลังนะครับผม นี่ดาบหลังครับ ดาบผานหลังครับผม คันนี้เลื่อนไม้บ่ขึ้นผมก็เลยเปลี่ยนเลื่อนไม้ให้ใหม่ครับ เปลี่ยนเลื่อนไม้ให้ใหม่ครับผม แบตอาจจะอ่อนแน่ บอกแต่ก็สตาร์ทง่ายอยู่ครับผมขนาดแบตอ่อนๆ เครื่องแจ๋วๆครับผม ไฮดรอลิกดีครับผม หางหลังเพิ่นก็สิขึ้นบ่เร็วคือคูโบต้าครับแต่ก็สิขึ้นเนิบๆค่อยๆขึ้นครับนี่คือปกติครับผม ปกติเพิ่นล่ะครับเนี่ย หางเหิงบ่มีกระตุกครับ PTO ใช้งานปกติครับผมระบบโฟร์วิวใช้งานปกติครับ แจ๋วๆครับผม ไหลเข่าดีครับ งามครับผม มันยกดาบในจักหน่อยครับ รู้สึกว่าจะเขาโพด กำลังเครื่องยนต์นี่ดีครับผม ประมาณนี้ครับผมสภาพกับถือว่าพร้อมใส่พร้อมสอยครับ ระบบเกียร์ดี ระบบ four wheel ดีครับผม ปี 61 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ปี 61 เอกสารเล่มชุดโอนครบ ราคา 425,000 บาทครับผม 425,000 บาทครับผม สภาพพร้อมใส่พร้อมสอยครับผม เอาไปก็เติมน้ำมันลุยงานเลยครับ 425,000 บาทส่งฟรี 300 กิโลครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่กับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆเรื่อยๆตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ